มีอะไรเดียวไหมมีอะไรเดียวไหมมีอะไรเดียวไหม
มีครับ
อุ้ย
โอเคมาแล้ว
มี
เดี๋ยว
อุ้ย
โอเคมาแล้ว อ่ะแชร์ก่อนนะ โอ้ยหลุดประมาณพันล้านรอบ ถ้ารอบนี้หลุดอีกก็คือแบบ ไม่ต้องละสตรง stream เดี๋ยวนะ
สเตลล่าไปนะครับงวดนี้
ครับ
ถ้ารอบนี้หลุดอีกก็คือแบบ
อุ้ยเดี๋ยวของพี่โอ้ทันแล้ว
ไม่ต้องละ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สเตลล่าไปนะครับงวดนี้
อุ้ยเดี๋ยวของพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะโอเค หวังว่ารอบนี้ไม่น่าจะหลุดแล้วมั้ง หวังว่ารอบนี้ไม่น่าจะ
เดี๋ยวลอง stream ไปเรื่อยๆก่อนถ้ามันคงที่เราค่อยไปแชร์ก็ได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวลอง stream ไปเรื่อยๆก่อนถ้ามันคงที่เราค่อยไป
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะ
โอเค
วาร์ปยัง
ยังค่ะยังไม่ได้เปลี่ยนของเลยแป๊บนึงนะมัวแต่เซ็ตอันนี้อยู่
ยัง
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงนะ
คุณพี่ กิจกรรมวันนี้ยังไม่หมดใช่ไหมครับไอ้ ข้าวโพดเนี่ย
ยังยัง ไปทำแล้ว
โอเคแป๊บนึงนะทุกคนขอออกตี้ก่อน โอ้ย หลุดอีกแล้ว รอบนี้ไม่น่าจะหลุดแล้วมั้ง นี่คิดว่าน่าจะเป็นกระโปรงแกรมว่ะ โอเคเปลี่ยนของ
ผมว่า ผมว่าเครื่องมันทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า
ไม่นะเพราะแต่ก่อนเราก็เคยลงมันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ว่าใช้โปรแกรมเนี้ยเดี๋ยวลองดูโปรแกรมนี้ก่อนว่ามันหลุดหรือเปล่าถ้ามันหลุดแสดงว่าอาจจะเป็นกำเนิดแล้วแหละ แต่เพราะว่าแบบไม่ชอบไอ้ตัว Game Caster ไงมันเหมือนมันกินการ์ดจอมากเลยแต่ว่าไอ้ตัว OBS นะมันแบบมันลื่นพอ stream แล้วแบบเกมมันลื่นก็เลยแบบ แต่แบบมันหลุดไม่รู้เป็นไร แต่อันเนี้ยไม่เคยหลุดแต่มันแบบกินการ์ดจอ ซึ่งการ์ดจออีฉันก็แบบไม่ได้แรงขนาดนั้น
กดติดตามคลิป ป๊อปทุกอันเลยนะ
จริงเหรอ ไอ้ยะ
เออแต่ไปลงร้อยชั้นตั้งแต่งวดนู้นมาดูมาตลอด
แล้วมี OnlyFans วะ
<laughs>
เออถ้าเราสมัคร OnlyFans จะกดติดตามเราไหมอะเคิล
มันจะโชว์อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ OnlyFans คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนขอถามก่อน
อ่ะเดี๋ยวนะฉันต้องชวนใช่ไหม
รถเข็นเจเนแม่งโคตรสวยเลยอ่ะ
เปลี่ยนได้
โอเคอ่ะรอบนี้ก็คงไม่บ้งแล้วแหละ โซคิวน้องเมฆ โอเค
อืมแบบว่า อะไร
เดี๋ยวบอสตัวแรกผมขอนะ
ออกเก่าได้จ้ะเมฆ ได้จ้ะ
เช็คดู
กดไม่เลยครับ
โชว์โซคิวใหม่ค่ะ
โอ้ มือลั่น
ไม่ผมว่าบอตัวแรกไม่ต้องก็ได้ ตัวที่สองดีกว่า
ทำไมอ่ะ
น่าจะเร็วอะเร็วพอกันเลยครับ
หรือบอสตัวเลข
น่าจะถึงได้
เมฆอยากดู
ตัวแรกมันแป๊บเดียวตายเลยครับ
ตัวแรกกันเหรอ อ่ะตัวที่สองก็ได้อ่ะ
น้องเมฆจัดมาพี่เคิลก็จะให้
โอเคตัวที่สองก็ได้
อืม โอเคฉันเปิดดันเลยนะ
โอเค
มีบีเปล่าวัน ปีเนี้ย
มีอีฟไง
นั่นใช่บีเหรอ
เห็นเห็นอีฟเป็นอะไรอ่ะ
เธอเห็นอีฟเป็นอะไร
เออเห็นอีฟเป็นอะไรอ่ะ
เธออย่าฉวยโอกาสตอนที่อีฟไปคุยกับลูกค้านะไม่ได้นะ เขาตอบโต้เราไม่ได้นะ
น่าจะโอเคแล้วแหละ
แม่งไม่เอวีกูด้วย
<laughs>
อีฟกำลังโฟกัสกับลูกค้าอยู่
ต่อยมันวิ่งอีกอ๋อเนี่ยเข้าอีกตัวหนึ่งอยู่
อ๋อ
มันยิบอยู่เนี่ยค่ะ
จอยๆทัดหูก่อนอ่ะลูกอ่ะเอาดอกไม้ทัดหูก่อน
อืม
เอาไว้
ฉัน อ๋อเฮียคงยาเขียวก็ยังไม่ได้หยิบเลยแม่
ขอบคุณครับ ไม่ต้องชนแก้วนะของเพื่อนอ่ะ
อีฟอยู่ไหนอ่ะ
มันไม่อยู่
เอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว มันได้ยินวะ
หรือว่ามันฟังผ่าน stream วะ
เออ
ไปหาลืมโล่แป๊บนึง ข้อเสียของของเยอะจัดจะเป็นอย่างนี้นี่แหละลืมนู่นลืมนั่นลืมนี่ มาละลูกฉัน อืม
<laughs>
อือฮึ
อะไรลูก จ๋า ครับ
เดี๋ยวนะ ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ
ไป
<laughs> อีฟ
ไม่มีผมอยากอ่ะ คุณพัน
มันไม่พังลูก พ่อทิ้งหมดเลย นี่ไงพ่อก็มีของเล่นได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
No, no.
แม่ ลูกยังโน่โน่ใส่กูเลย แต่ผมเอลซ่ามันไม่เอาเลยอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอ้ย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  เดี๋ยวนะทำไมทุกคนมาอยู่ด้านขวากันหมดแล้วอะ มันเกิดแล้วเหรอ
ยัง
เอ้าทำไมทุกคนทิ้งฉันนะ <laughs> ฉันก็ทำไมไม่เกิดสักทีวะ ทำไมทุกคนทำแบบนี้ เออฉันก็ทำไมมันไม่เกิดทำไมมันไม่เกิดสักทีวะ
ผมเดินตามเขาออกมา
เลวจริงๆเออนี่ก็แบบยืนงงอยู่แบบเอ๊ะ ทำไมบอสมันไม่เกิดสักทีวะ พอไปดูตรงแบบเอาไปดูคนมีด้านขวา มีคนอยู่ข้างล่างหรือยังอ่ะมีละ
เมฆพี่ฆ่าหนอนให้หมดแล้วนะ
เออไม่มีตัวลากนะเมฆ
หนอนอยู่ไหนวิ่งใส่หนอนอย่างเดียวอะ
นอนอันนี้มันไม่ค่อยช่วยมันไล่เองเลย
พอๆกันนะ
เออนอน AO ครับ อันนั้นน่ะพูดจริง
เออแสดงว่านี้น่าจะดีกว่ามันเป็นกับโปรแกรมแน่เลยวะ
มันเหมือนดึงอ่ะดึงเน็ตอ่ะ
เออ อันนี้ไม่หลุดเลยน่าจะไม่หลุด
น้ำเงินใครวะ อ๋อ
โอ้โหทุกคนไปอยู่ข้างบนกันเร็วมากเวอร์
ค่ะ เอาหมวกอ่ะ แหม เหี้ยออกมานี่มึงตายแล้วเนี่ย
อ๋อมีคนตายครับ
<laughs> ไอ้เมฆฮัลโหล
มันเยอะจริงนะว่ามันโดน
เยอะจริง
ตายเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวผมชุบให้
เอ้ามีศพวะ
อีเยอะ
<laughs> ต้องรอน้องอีฟคุยกับลูกค้าก่อนนะ
อันนี้ไม่ต้องรีบเดี๋ยวก่อนลูกโอ้โหแม่งเสียไปชุบตกใจ
น้องอีฟยังไม่ว่างมาชุบค่ะ
อีกไม่ว่างค่ะดิวงานอยู่ค่ะ
อีฟกำลังคุยกับลูกค้า กำลังดีลลูกค้าอยู่
น้องน้องหนมเลยน้องหนม น้องแปด
เออ
เมื่อกี้มันตายทั้งดงเยอะนะแต่แบบผมโผล่อ มาตอนไอโลมันฟาดทีสุดท้ายก่อนตาย ล้มเลย โคตรโหด
อย่าเข้าไปนะ สามตัวนะเว้ย
เมื่อกี้ห้าตัวก็โดนผมฟัน
อ๋อ ไอเกม
โอ้ยยิงกูแรงจริง
ไม่รีบเดี๋ยวก่อนลูก5 นาทีลูก5 นาที
เพื่อน
เกิดไวเวอร์ มันจะได้ยินปะวะอีฟเล็กนะ <laughs> เล็กนะคุณกิมบอก
จะเล็กใช่ไหม
โชว์วันพีชด้วยครับ ถ้าเลื่อนมัน3 ล้านนะวันพีช
เล่นมัน1.8เอง
1.8อย่างเงี้ยครับ
เออ AB หน่อยจ้า
เดี๋ยวพี่จะถอดเลยลูก
ก็ล้านก็ว่าไอโล2 ล้านประมาณ
เดี๋ยวส่งให้แป๊บนะ
อีกตัวหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะเลือด5 ล้าน 4 ล้าน เล็กครับทำไมเล็กอ่ะเอา
อีไม่เล็กค่ะ
<laughs> อีไม่เล็ก
มันบอกว่ามันงงมันงงเหี้ยอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
เออ บีทิปไปเนี่ย
บีไม่โฟกัสเลยค่ะตอนนี้โหย
เออโฟกัสแต่กับลูกค้า
หักค่าแรงนะคะ
เออจริง
อีบี
เออแล้วสรุปเมื่อกี้ได้เอาเม็ดม่วงมาปะ
เอ้าเฮ้ย ตายแล้วเหรอ
ใครคะ
ได้เอาตายแล้ว
ไปแล้วจ้า
เมื่อกี้ได้เอาเม็ดม่วงมาอยู่ใช่ไหม
เอาสิจ้า ดีนะฉันยังไม่กดบีบีอ่ะ
เออถ้าเกิดว่าออกมานี่คือแบบ สู่ขิต
เพื่ออะไร
ต้องกดเดี๋ยวนะเควก แล้วก็เป็นมินเอฟเฟก เอฟเฟกแสงแสบตาเวอร์ เอ้ยก็เป็นออร่าสอง
สรุปแล้วไอ้หมวกนี่ดีนะ
หมวกอะไรอ่ะ
ดูดเลือดดีหมวกไอ้หมวก วันในแกนเนี่ย
อ๋อดูดเลือดดีใช่ไหม
ดูดเลือดดีมาก
มันกี่เปอร์นะ8 เปอร์ปะบวกเก้าอะ
ใช่ แต่ต้องหาการ์ดใส่ให้มันอ่ะคิดว่าจะใส่อาร์คแทง
เออใส่หลอดไหนเลย
เดี๋ยวโหดปะ
รวยๆอย่างเรา คาริสเบิร์กคาริสเบิร์กคาริสเบิร์ก
ไปรอดไหนก็ สะบัดไอ้นี่ทีเดียวตายเลยมอน AOE
โอ้ยเกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดเร็ว
มันตายหรือเราตาย
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
เราตาย
สายล่างเหรอ
ไปละกู ไปฝั่งนู้นละ
เดี๋ยว
ฉันอยู่คนเดียวนะฉันอยู่คนเดียวนะ
โอเคฉันกำลังจะไปหาเธอนะ
โอเค
อาจจะทำไมหยุดยิงล่ะ
มันอยู่นี่กันหมดเลย
เอา
เอากูหลงทาง
ฉันแง้นไป อีอีโอ้ยขอโทษค่ะ จะขึ้นไปคาลิสเบิร์กบนเลย
เจอนะคาริสเบิร์กมันมีตรงนี้ด้วยนี่
อุ้ยเม็ดม่วงตกแล้วเว้ย มันลงคนเดียวไม่เคยตก
มันลงคนเดียววะ นี่ ไม่เกิด มันก็แล้วแต่เนาะว่าแบบมันจะอยู่คาริสเบิร์กตัวไหนอะ
ใช่ใช่
ถ้าแบบคาริสเบิร์กไอตัวที่มันถือกุญแจแบบไม่ออกมาสักทีมันก็แบบช้า เอ้ยเกิดแล้วเอ้ยเออไอที่ฉันยิงจริงๆด้วย
เกิด ล่างซ้าย
ไวเวอร์
เอ้า ทำไมตายอ่ะมีคนฆ่าเอาใหม่
เอา
ล่างซ้ายหายไปแล้ว
ต้อง
ล่างขวาไม่มี
ขวา
สารภาพมาให้ดีนะ
เออฉันไม่ได้ยิงนะ
ใครเป็นคนฆ่า
ไม่ใช่ฉันนะ นี่มันอยู่นี่มันอยู่ขวาบนมันอยู่ขวาบน
ไม่ตอบครับ ไม่มา
เลย อยู่ถูมันเป็นอะไรไม่รู้เวลาผู้ช่วยฟังเพลงแล้วก็วิดีโอหยุดชั่วคราวแล้วรับชมต่อไปใหม่ ใจ
ขอแล้วกัน
นี่ขึ้น test damage เหรอ
นี้
โอเคให้ขึ้น
นะ
test damage จ้า
ใคร
หน้าตามเป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ย
damage เหรอนั่งรอเลย
จะ test ปีกดำเหรอ
ใช่
ปีกดำคี20ใบเดียวในเซิร์ฟ
กูบัฟเลยนะ
อืม บอกอีฟของแบบฟู
เออ เธอมันไม่ใช่ AOGS นะ <laughs> กดเลยขนาดนั้นนะ
ไม่เป็นไร อยากรู้ เจาะให้ด้วย
นั่งมองอยู่
เอาไม่เจาะ
บอกทิปบ
ไกล
<laughs> ยังงง
อกทิป
เอาขอเจาะให้ชนแก้ว
อีดอกไปลากฟังของมาอีกอีบ้า
เออ
มันบอกกูแจกหมดแล้ว
โอเคตายแล้ว
เค 200,000
เออ
ยังโหด
ได้อยู่ไหม
เนาะดูก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปเก็บให้งวดนี้เอาชัวร์เว้ย
เฮ้ยอยู่กับที่เลย
เออ
เอาลืม
เบิ้ลตะกี้500,000กว่าโอเคอะ
เออคีดอกละ200,000นะโคตรแรง อันนี้มีดปะ
อันนี้มีดครับ
อืมปกติเขาใส่เดียกี่ข้างอะ
สองข้าง
ข้างเดียว เอาสองข้างไงเหรอ
ใช่
ถ้าใส่ข้างเดียวมันมีผลไหม
ใส่ข้างเดียวก็อีกข้างหนึ่งมันก็มือเปล่า
อ๋อถ้าใส่อีกข้างเดียวอีกข้างนึงก็โดนหักขนาดเหมือนเดิมเหรอ
มันก็ตีเหมือนตีไม่เบิ้ลนะครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเรื่องการเด็กอะอันนี้มันปกติเขาใส่กันกี่ข้างอะข้างเดียวหรือสองข้างเลย ในมีดนะ
อ๋อข้างเดียวครับ
อ๋อข้างเดียวใช่ปะ เอ้าอ๋อฉันเก็บไปแล้วนี่หว่า
ข้างซ้ายนี่ damage เดี๋ยวซื้อสุดใช่ไหมครับข้างขวานี่เบาสุด
เว้ยแล้วฉันไปเก็บขยะทิ้งทำไมอะ
ใช่ใช่
หมดแล้วนี่ครับ
เว้ยลืมไปว่า stream อมไม่ได้
เอ๊ะ นะ
<laughs> stream
จะอ้อมหอ
stream แล้วอมไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนะโอเคมีเท่านี้จริง
มันเกิดเร็วไง
โอ้ย
โอ้ยเป็นผมในเม็ดฟ้ามาด้วยรอบนี้โอ้
ถือว่าทำดีมากเมฆขอชื่นชม
หมดเลยครับแค่นี้แหละ
แต่ขยะมึงน้อยมากทุกคนเดี๋ยวกูแคปไปดู
โอ้มี
เล็บหนึ่งฟันหนึ่งบิแกนสามค่ะ
ๆเออ ขนาดฉันยังเก็บบิเกนหน้าสี่เลยนะ
ไอ้เหี้ย กูไม่เดวแล้ว
<laughs>
กูน้อยกว่าไอ้แม่งอีก
เอาแล้ว
ถ้าไม่ได้ไปเก็บ
เออ
ถ้าไม่ได้ไปเก็บนี่คือแบบน้อยกว่าไอ้เมฆเลยอะ
ทุกคนจะอมไม่ได้นะ
ฟันหนึ่งวงวงห้า อ๋อ
เออ
โอเค
ไอ้เหี้ย มัวมัวแต่ทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ไม่ได้ไปฟันอะไรกับใครเขาเลย
เดี๋ยวนะต้องชวนโอเครอบสามโอมุระอยู่แล้วนี่อยู่ในตี้อยู่แล้วเนาะสเตลล่าอันนี้
เดี๋ยวก่อนสเตลล่าเดี๋ยวต้องออก
ร่ำรวยจ้ะ
เอาเธอ
กับจอยจอย
เอาแรดคีไปเหรอ เฮ้ยคอร์สใหม่ ไม่คุ้นชิน
ของขึ้น เราไม่เข้ากับสีเสื้อฉันเลยอ่ะ
เดี๋ยวชวนน้ำรวยก่อน
เอาคอร์สนี้ไหม
คอร์สน่ารักดีนะ
โอ เอาคอร์สนี้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ
น้องแมว
ไม่ใช่เอา ไอ้โบลิ่งออร่าอะไรนั่นมาไหม น่าจะเข้าอยู่นะ
โอลิงออล่า
เออน่ารักดีนะพูดเรื่องออร่า
เออเดี๋ยวถอดออกมาให้ก่อนแป๊บนึง
โอ้โหถอดให้เลยอ่ะ ยอด
สรุปต่อไปจะตามคอร์สจะใช้อะไรจะออฟอันไหนไปตามที่จอย
เออ เออ
ต้องฉันต้องจด
เธออย่ามานัด
list ไว้ก่อน
อย่ามานัดการ stream นะไม่ดีนะ
แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเข้ากว่า มันแดงแดงชมพูชมพูเหมือนกันแล้วดูใจดีใจดีด้วย
เอ๊ะทุกคนเข้าแล้วใช่ไหม
อ่ะ
หมายถึงว่า
เอาจอยจอยไปไหนแล้ววะ
เข้าตี้แล้วใช่ไหมเอ้ยฉันยังไม่ได้ชวนเคิลอีเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ฉันลืม
เดี๋ยวไปเอา
ฉันยังไม่ได้เข้า
ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับไม่ทันแล้ว
ฉันลืมว่าฉันยังไม่ได้เข้า
เออ
เออ sorry
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
เออ เขาทิ้งเธอ
I'm sorry
อ่ะจอยจอยอ่ะ ผมต้องเตรียมของอีก
ฉันคิดว่าฉันชวนไปเพราะฉันกดชวนไปแล้วฉันก็ไม่ได้รู้
ตำตามีตา
นี่ไงลองดู
ครับ
อุ้ยมีบาเบิล
เฮ้ย
อันนั้นน่ะแล้วใส่ของเดิมมันน่าจะใช้
เออ
น่าจะน่าจะโอเคนะ
เออต้องบอกนะว่าแบบยังไม่ได้เข้าตี้เพราะฉัน
เร็วมาก
ได้
เออ เดินดุยดุยดุยเปิดดันเลยนะ
นี่แหละจิตวิญญาณแห่งสตรีมเมอร์ ไอตอนที่ไป
เออ
top 10อะผมแม่งก็ไม่ทำหาอะไรไม่ทันใครเขาเลยนะ
มีความรีบ
เออ แม่งพอเปิดเกมมาปุ๊บเฮ้ยชิบหายแม่งอยู่จิปุยลอสกันแล้วกูล่ะ ยังอยู่อิตลูดอยู่เลย <laughs> ยังนั่งอัพแตกอยู่เลย
ตอนไหนตอนเอตี้ปีศาจน่ะเหรอ
เออ แต่ผมใช้วิชามารไงเพราะว่าผม เออ อาศัย อาศัยนี่ไงผมอาศัยอาวุธร้อยผมใส่การ์ดม้าขาวอยู่แล้วไง
อืม
เตรียมการ์ดม้าขาวไว้เลยหนึ่งใบอ่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่ไหมคุณจอย
น่ารักอยู
คอสออ่ร่าโบลิ่งเออ
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่ว่าได้
<laughs> วิไลหลอดวะ
แล้วเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาที่ปากคาบที่มันเป็นโคลิงให้ด้วย น่าจะเข้ากันแล้วก็ใส่หมวกแดงเหมือนคุณจอยเลยนะน่าจะใช้ได้ละ
รอบนี้รอบที่สามเลยใช่ปะอ๋อรอบแรกไม่มีบีใช่ไหม
<laughs> รอบสองไม่มีบิเอ๊ะ เออใช่รอบแรกไม่มีบิ
รอบสองมีบีอีฟเป็นบี
เออเออโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะทะเลาะกับโถส้วม3 นาที
โอเคจ้า
เยอะไปหน่อย
เธอฉันขอหูหน่อยดิ
เออลืมไปว่าฉันต้องแจกหูก่อนหูวน อ๋อให้เมฆกับอีฟเลยนะ
อีอีฟอย่าหนีกูอีอีฟ ขอร้อง
เอ้ยแต่ว่าแว่นตาดำมันก็เท่ดีว่ะแบบไม่ต้องใส่คอร์สอะ
ดูแบบเข้มๆอ่ะ
เออ ดูแบบนักเลง
แมนๆครับผม
แมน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 ครัช พูดต่อไม่ได้นะ อะไรไม่ยิงอะ ใจจอยรอบที่สามเอาน้องระบงไปดันซาร่าด้วยนะ